สำหรับวันนี้นะครับพามาชม Porsche Cayenne นะครับ Platinum ครับผมขอรายละเอียดรุ่นสีปีนิดหนึ่ง
ค่ะคันนี้เป็นสีขาวนะคะ ปี 2023 และบอกเลยว่ายังไม่จดทะเบียนค่ะพี่พีทเป็นป้ายแดงอ่ะ
และไมล์น้อยที่สุดในประเทศไทยเราบอกไว้ได้เลยตรงนี้
คือหลักพันอะ
หลักพันครับผมเมื่อกี้บอกไว้ว่าเป็นแพลตินัมแต่อันนี้เป็นแพลตินัมที่มันบวกบวกบวกขึ้นไปอีก
ค่ะ ค่ะ
นอกจากแพลตินัมแล้วคันนี้เจ้าของเดิม ซื้อออปชั่นเพิ่ม
แบบเต็มๆเลย
ไอ้ที่ว่าแน่นแล้วอ่ะอันนี้แน่นกว่าที่คุณคิด
แน่นได้อีก
เดี๋ยวพาไปดู
ไปค่ะ
สำหรับด้านหน้านะครับคันนี้แน่นอนนะครับเป็นสี Carrera White นะสีขาวนะครับมากับไฟหน้านะครับ PDLS นะครับผม นะแล้วก็ไฟ LED สำหรับรุ่นแพลตินัมนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นซาตินสีซาตินทั้งหมดจากปกตินะครับเป็นสีโครเมียมและคันนี้นะครับเจ้าของเดิมจิ้มมันนี้เข้ามาเพิ่มตัวนี้ตัวเรดาร์
โอ้โห
นะครับตัวนี้ดียังไงคือหนึ่งพี่ปุ้ยเข้ามาเดี๋ยวเปียก
ทำงานกับฝนนะคะวันนี้
<laughs> นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น Adaptive Cruise Control เป็นเรดาร์
อ๋อค่ะ
นะครับปกติ Cruise Control เนี่ยเราเอาไว้ ล็อกเอาไว้ล็อกความเร็วเวลาขับปกติใช่ไหมแต่
ค่ะ ค่ะ
Adaptive มันดีกว่าเดิมนะครับ
เพิ่มมายังไงคะ
สมมุติเราตั้งไว้
ค่ะ
100นะครับคันนี้ถ้าสมมุติระยะห่างจากรถคันหน้านะครับถ้าคันหน้าชะลอความเร็ว Adaptive เนี่ยลดความเร็วลดให้เลย
ค่ะ อัตโนมัติ
อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
จับความเร็วจากด้านหน้าได้ด้วยสุดยอด
ใช่ แล้วพอรถคันหน้าสมมติรถคันหน้าแซงหายไปความเร็วจะกลับมาที่100เท่าเดิม
ค่ะ กลับมาเสถียรเท่าเดิมเลยโอ้โห
ใช่ครับผม เป็นไง
สุดยอดเทคโนโลยี
โอเคถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กด้านนี้กันดีกว่า
ได้ค่ะ
สำหรับคันนี้นะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นลาย RS Spider นะครับผมมากับยางนะครับ285 40 ZR 21ครับ
ล้อแม็กแบบนี้เสียตังค์เพิ่มไหมคะ
ถ้าคุณซื้อตัว SE Hybrid ปกติชุดนี้170,000
ค่ะ โอ้โห
อันนี้ให้มาแล้วแต่คันไอแม็กรุ่นนี้มันให้มากับรุ่นแพลตินัมปกตินะครับถ้าคุณซื้อแพลตินัมแล้วก็ถัดมานะครับแบบคำว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
e Hybrid เนี่ยก็เป็นซาตินซึ่งปกติเป็นโครเมียม
ค่ะ ค่ะ สีแบบออกด้านๆ
นะครับ
ให้แบบความแบบอีกอารมณ์หนึ่งเลยค่ะพี่พีท
มันหรูกว่า
อืม
นะครับส่วนไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะครับกระจกมองข้างคันนี้นะครับก็จะมี keyless 4 บาน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ประตูดูดนะคะคันนี้นะ
นี่
เก๋ๆแบบนี้เลยทั้ง4บานนะคะ
นะครับช่วงล่างคันนี้นะครับเป็นถุงลม
ค่ะ
นะครับผม ด้านท้ายนะครับด้วยความเป็น Cayenne Coupe เนี่ยก็ไฟ LED เป็นไง สวยงาม นี่ไฟท้าย LED นะครับ รวมถึงแบตนะครับคำว่า Cayenne ก็เป็นซาติน
ค่ะ
ซาตินทั้งคันนะคะเนี่ยเอามาโลโก้ปอร์เช่ปกติเป็นสีโครเมียม
ค่ะ
ก็เป็นสีซาตินทำให้หรูมากกว่าเดิมอีก
ค่ะ หรูขึ้นมากค่ะ
นะครับ ถัดมานะครับ ท่อก็จะเป็นข้อคู่แบบรมดำแบบนี้เลยออกสีนะ
สองฝั่ง รถสวย มีคลาสมากค่ะคันนี้
ครับ
ฝาท้ายไฟฟ้า พื้นที่เก็บสัมภาระคือ บอกเลยว่าก็น้องๆ คือไม่ใช่น้องป้ายแดงก็คือยังป้ายแดงอยู่เลยค่ะ จดทะเบียนเป็นคนแรกได้เลยค่ะ
นะครับ เก็บของได้พอสมควรนะ อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์นะครับ ที่ติดรถมา
ค่ะ คันนี้ก็เป็นรถออกศูนย์ AAS นะคะก็วารันตีแน่น
นะครับ สามารถเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะ
ๆค่ะ เตะรถหรือเตะ
เตะพี่
ใจเย็นนะคะผม
เก่งเก่งเหลือเกินกับผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายไม่กล้า เดี๋ยว
เดี๋ยวเขา
เขาสวน อ่ะ เดี๋ยวเชิญพี่ปุ้ยลองเข้าไปดู
ขอขึ้นไปนั่งหน่อยนะคะ
อธิบายถึงด้านหลังนิดหนึ่ง
หุยแต่ว่าถ้าพูดถึงระดับขาปุ้ยกับความสั้นของขานะคะ ขึ้นก็ถือว่าไม่ได้ยากมากเนาะไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าผู้หญิงที่สูงโปร่งกว่าปุ้ยปุ้ยว่าขึ้นง่ายเลย
เป็นงานนั่ง
คือนั่งสบาย อุ๊ย หนังเบาะแบบสัมผัสไปหูยคือดีอะ
นะ มีอารมณ์เลยนะ
แบบอุ๊ยลื่นปรื๊ด
โอเคครับ แล้วที่เห็นนะครับ ถัดมานะครับ ด้านนู้นแอร์คันนี้จะเป็น four zone นะ
คือปรับได้หมดเลยแยกฝั่งนะคะ
Four zone สมมุติเรานั่งสี่คน อุณหภูมิสามารถล็อกเป็นของตัวเองได้เลย
ถูกต้องของปุ้ยก็แบบว่าไม่เป็นคนที่ไม่ทั้งขี้ร้อนแล้วก็ไม่ขี้หนาวอยู่ตรงกลางก็จะอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ 24 แต่ถ้าเพื่อนถ้านั่งข้างๆเป็นคนแบบร่างใหญ่หรือเป็นคนขี้ร้อนก็ปรับ
อ่าฮะ
17 ได้เลยค่ะพี่พีท
อ่ะโอเคครับ คราวนี้มาถัดมานะครับ มาดูที่เบาะด้านหลังเนี่ย ถ้าปกติตัวแพลตินัมจะเป็นเบาะ comfort
ค่ะ
นะครับ คันนี้ลูกค้าเก่าเราจิ้มมาเป็นเบาะสปอร์ตอีก
เป็นไงใส่มาเต็มอ่ะ
โคตรคุ้ม
โอ้โห นี่ค่ะขออีกนิดนึงมีม่านนะคะแบบอัตโนมัติแบบนี้เลย
อ่ะ นี่ม่านไฟฟ้า
เขี่ยครั้งเดียวแล้วปล่อยมือได้เลยค่ะ
กดไหมเขี่ยเลยเหรอ
อ้าวเขี่ย <laughs> ใช้คำผิดเหรอ
เขี่ย
<laughs> ก็นิ้วเขี่ยมันใช้นิ้วเขี่ยมันไม่ได้กดอ่ะ
โอเคครับ มาถึงด้านหน้านะครับ ให้ดูนะครับถ้าตัวแพลตินัมเนี่ยเบาะเนี่ยมันจะมีโลโก้หัวอะไรอันนี้จะมี4อันครบหมด
ด้านหลังก็คือมีด้วยนะคะ
มีด้วยครับ
คือต่อให้นั่งด้านหลังเซลฟี่ก็เห็นนะคะว่านั่งอะไรอยู่นะคะ
นะส่วนแพลตินัมที่พิทบอกไปเบาะปกติถ้าแพลตินัมที่ติดมาจากศูนย์เนี่ยมันจะเป็น14 way
ค่ะ
คันนี้ลูกค้าจิ้มเพิ่มเข้าไปอีกเป็น18 way
โอ้อัดแน่นสุด
เอาให้สุด
มีอะไรใส่ให้หมดค่ะคันนี้
นะครับ แล้วก็ belt พี่ปุ้ยดู belt กัน
คือชอบสีค่ะ
ไฮไลท์ นี่ ไฮไลท์ของแพลตินัมนะครับ belt จะเป็นสี Crayon Grey
ค่ะ
ก็จะเป็นสีขายดีของ สียอดฮิตในยุคนี้ของ Porsche เลยดีกว่า
แต่
ครับถัดมานะครับ ก็จะมีนาฬิกาแล้วก็มี sport chrono นะครับ มาครบเลยนะครับ คันนี้ไฮไลท์อีกอย่างเดี๋ยวให้พาไปฟังคันนี้มันจะมีเห็น SUV ใช่ไหมปกติ
ค่ะ
SUV ท่อมันจะไม่ลั่น
คันนี้อะคะ
คันนี้มี sport exhaust
โอ้โห
เดี๋ ยวดูข้างในเสร็จ และเดี๋ยวพาไปชมว่ารถ SUV ซิ่งเนี่ยเป็นยังไง
เป็นยังไงนะคะ
นะครับ และนอกเหนือจากนั้นมันเป็น SE Hybrid
อ่า
Hybrid ซิ่งอ่ะ
คือแบบประหยัดด้วย แต่ได้ความแรงอีก
นะครับ และอัตราการเร่งคันนี้
เป็นยังไงบ้างคะ
ทาง Porsche เคลมมาว่า 5 ถึง 5.1 วินาทีจาก
ว้าว
0 ถึง 100
โอ้โห แตะ1 2 3
ทันใจแน่นอน
มาค่ะ ใครอยากแซง
นะครับ <laughs> ส่วนจอนะครับ คันนี้ก็จะเป็นจอสีเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ แล้วก็มี Apple CarPlay Android Auto นะครับ เป็นแบบไร้สาย
ค่ะ
ไม่ต้องมาเสียบสายให้เกะกะอีกต่อไปด้านนี้นะครับก็จะเป็นแอร์ที่พิดแจ้งไว้เมื่อกี้เป็น
ชอบ
4 โซนเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับ
ได้หมดเลย
ช่วงล่างคันนี้ช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้
ถุงลม โอเคค่ะ
นะครับ แล้วก็ตัวรถช่วงล่างเนี่ยจะปรับอัตโนมัตินะครับในโหมดการขับขี่ที่เราเซตไว้
ค่ะ
ต่างๆใด
คือทำไมมันดีขนาดนี
ๆ มั้นเยอะมากเอาจริง ๆ
พูดยังไงให้หมดก่อน
ถ้าจะมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงอ่ะคันเนี้ยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ
2จุดนะคะแล้วก็ที่วางแบตมีอะไรบ้างคะ
ส่วนใต้นี้นะครับ USB-C นะครับ
ชาร์จแบตได้หมดเลย
สามารถวางของได้นิดหน่อย
ด้านหลังก็มีที่เสียบชาร์จแบตให้นะคะ2จุดเลยแบบไม่ต้องแย่งกันเลยอ่ะ
นะครับ ถัดมานะครับ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นหลังคาแก้วนะครับผม
ค่ะ
Panoramic Glass Roof นะครับ คันนี้นะครับถ้าปกติถ้าเป็น Cayenne ปกติ มันจะเปิดซันรูฟได้
ค่ะ
นะครับ แต่ด้วยข้อจำกัดของการรูปทรงของตัวคูเป้
คูเป้
นะครับ หลังคามันโค้ง มันเปิด
ค่ะมันลาดไปด้านหลัง
ทำให้เราเปิดซันรูฟไม่ได้ แต่ว่าเราจะมีกระจกบานใหญ่ให้ดูชมวิวอย่างสวยงามเลย
คือเห็นชัดค่ะ
ถัดมานะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ การปรับพวงมาลัยนะครับ จะไม่ใช่ไฟฟ้านะ จะเป็น manual นะครับ ไม่อยากจะเชื่อ
หลักพันค่ะ
1,370 ครับ
ว้าวว้าวว้าวว้า
เป็นไง
ว
บอกเลยโคตรโหด
นี่คือถ้า
บางคนถามบ่อย เฮ้ยทำไมไมล์น้อย ลูกค้าเก่าผมรวย
อันนี้เอาไว้
มีรถหลายคัน
อันนี้ใช่ค่ะ อันนี้
คันนี้มี sport exhaust ตามที่บอกไว้ ไปฟังเสียงท่อกันดีกว่า เสียงท่อแพงอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราพามาชม
ค่ะ ห้องเครื่องนิดนึงนะคะ
ห้องเครื่องกันดีกว่า
นี้เราก็จะมีฝนโรยรินนิดนึงนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ นี่เอี่ยมใหม่แกะกล่องคือแบบสติกเกอร์ยังอยู่เลย
ใครแกะตีมือแตก
<laughs> เคาะเลยค่ะ
นะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ 3,000 ซีซีนะครับ V6 นะครับทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับแรงม้าจะอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
462 แรงม้าค่รับผม
ใช ค่ะ
ห้องเครื่องก็คงไม่ต้องมีอะไรจะพูดมั้งไมล์ 1,300 อ่ะ
คือ แต่ไปไม่มีฝุ่นนะคะ
โคตรสวย
สวยจัดกริบกริบ
โอเค ตอนนี้ อยากรู้ราคา
ขอบอกนิดนึงว่าก่อนจะบอกราคานะคะ คันนี้นะ warranty นะคะ เหลือแบบเต็มๆเลย 4 ปีถึงเดือน
Wow.
10 กันยาค่ะพี่พีท
ถึง 10 กันยาปี
ปี 28 ค่ะ
อันนี้ก็
24 ค่ะ
24 เหลืออีก 4 ปี
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารถเกิดอุบัติเหตุใดๆ
เข้าศูนย์ AAS ได้เลยค่ะ
นะขอข้อมูลคันนี้หน่อยครับ
คันนี้นะคะเป็น Porsche นะคะ Cayenne E-Hybrid นะ Coupe นะคะเป็นตัว Platinum ค่ะ
อ่าฮะ
Edition ปี 2023 ค่ะ
ครับผม
ราคาขายนะคะอยู่ที่ 5,897,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้5ล้าน8ดาวแค่แสนเดียวเองค่ะพี่พ
จริงเหรอี
ท
ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถนัดชมรถได้2สาขานะครับสาขาแรกนะครับ The Best One Motor ราชพฤกษ์แล้วครับและอีก1สาขานะครับ Top Option อยู่ในโครงการ Motor Square เกษตรนวมินทร์ครับ
นัดดูรถกับเราได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงครึ่งค่ะ จนถึง 6 โมงเย็นมาไม่ทันทีมงานยินดีรอนะคะ
แล้วถ้าคุณมีรถแบบนี้ไม่ได้ใช้อยากเบื่ออยากเปลี่ยนใดๆอย่างเช่นลูกค้าคันนี้ใหม่แค่
ค่ะ
1,300 เบื่อแล้วจ้า
ใช่ค่ะ อารมณ์เบื่อค่ะ
นะครับถ้าคุณมีแบบนี้นะครับโทรหาเราได้เลยนะครับเรารับซื้อรถทั่วประเทศไทย 24 ชั่วโมงพร้อมออกเดินทางครับผม
ค่ะ
จองให้ทัน
แล้วพบกันที่ The Best One Motor ค่ะ